น้ำหอมกลิ่นนิตยสารที่โคตร unique ไม่เหมือนใครและติดทนนานมากต้องกลิ่นนี้เลยครับ Another 13 พูดถึงกลิ่นนิตยสารเนี่ยเป็นกลิ่นไหนไม่ได้ครับ นอกจากกลิ่นนี้ครับ ซึ่งเป็นกลิ่นที่ให้ความ unique มากๆ และไม่เหมือนใครครับ พูดตรงว่าดมน้ำหอมมาหลายกลิ่นมากๆ เป็นพันๆกลิ่นนะครับ แต่ไม่เคยเจอกลิ่นไหนที่เหมือนกับกลิ่นนี้ครับ เป็นความนิตยสารที่มีความหวานและเป็นการ blend กันแบบลงตัวมากๆนะครับ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยชอบมากครับ และนี่ฮะใช้มาได้แค่ 3 วันครับ หมดไปขนาดนี้แล้วนะครับ บอกเลยว่าชอบมากนะครับ แล้วก็คือปกติแล้วเนี่ยกลิ่นสดชื่นมันจะไม่ค่อยทนใช่ไหมครับ แต่ตัวเนี้ยมันเป็นความสดชื่นที่ใช้ง่ายแบบ everyday use ครับ แต่ติดทนมากนะครับ แล้วมันเป็นกลิ่นกระดาษที่หอมมากครับนะฮะซึ่งมันเป็นกลิ่นกระดาษนิตยสารที่ดูหรูดูแพงดู luxury และใช้ง่ายนะครับ และมีความเล็กแบบลายด้วยนะครับ ซึ่งกลิ่นเนี่ยแอบเหมือนกลิ่นครัวซองที่เพิ่งอบมาใหม่ๆนะครับ เพราะว่ากลิ่นนี้เนี่ยจะเปิดด้วย top note ของกลิ่น fruity ขึ้นมาก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นแพรแล้วก็แอปเปิลเขียวนะครับทำให้กลิ่นเนี่ยมีความหวานๆก่อนครับ แล้วตามด้วยกลิ่นของ ambrette นะครับให้ความขมๆนิดๆนะครับ แล้วปิดด้วยพวกสารต่างๆนะครับ ซึ่งพูดตรงว่าสารพวกนี้ทุกคนขออนุญาตขึ้นรูปให้นะฮะผมเองเนี่ยไม่เคยได้กลิ่นพวกนี้เลยนะครับ ซึ่งความรู้สึกส่วนตัวนะครับ หลังจากได้ใช้เนี่ยผมชอบมากนะครับ แล้วก็ใช้บ่อยมากนะครับ แล้วใช้ไปเนี่ยโดนคนทักเยอะมากนะครับ เนี่ยทุกคนยังหยุดดมไม่ได้เลยที่สำคัญนะมันติดทนนานมากนะครับ ผมลองมาประมาณเกือบ 10 รอบแล้วนะฮะเกิน 1 วันนะฮะฉีดตอนเช้านะครับ อีกวันหนึ่งกลิ่นก็ยังอยู่นะครับ ซึ่งที่ต้องลองกลิ่นหลาย ๆ รอบนะครับ ก่อนจะมาลงคลิปให้เนี่ย เพราะว่าของเคาน์เตอร์เนี่ยเขาขึ้นชื่อมากนะครับ หลายคนบอกว่า 10 เต็ม 10 เลยในเรื่องความทนนะครับ ผมก็เลยต้องลองก่อนครับว่าแบรนด์ Ahmad Musk เนี่ยมันกลิ่นเป๊ะหรือเปล่า แล้วก็ติดทนหรือเปล่านะครับ ซึ่งลองให้เกิน 10 รอบแล้วครับ ทนเกิน 12 ชั่วโมงบวกๆแน่นอนนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ใครที่ห่วงเรื่องความทนนะ ผมบอกเลยว่าทนแน่นอนนะครับ ใครที่อยากได้ลุคแบบ everyday use นะครับ ผู้หญิงผู้ชายใช้ได้นะ และที่สำคัญเป็นกลิ่นที่ใช้ง่ายนะครับ แนะนำกลิ่นนี้เลยนะครับ ผมลองมา 4 ปีนะครับ คือเคยไปลองที่ช็อปครั้งหนึ่งเมื่อ 4 ปีที่แล้วนะครับ และชอบกลิ่นมาก แต่ด้วยกับหลาย ๆ อย่างผมไม่ซื้อนะครับ เพราะมันขวดละหมื่นกว่าบาทนะครับ ก็เลยบอกทางแบรนด์นะครับ ว่าอยากได้กลิ่นนี้มากนะครับ ซึ่งผมเฝ้ารอมานานมากประมาณ 4 ปีแล้วนะครับ ก็เลยเป็นกลิ่นที่ส่วนตัวนะ ผมชอบมากนะครับ แล้วก็รอให้ทางแบรนด์ทำอยู่นะครับ ก็กล้าพูดเลยนะว่าถูกกว่า 10 เท่าทุกคนนะครับ ใครอยากได้นะฮะสามารถกดที่ใกล้โปรไฟล์ครับ แล้วก็เลือกกลิ่นที่เขียนว่ากลิ่นใหม่นะครับ กลิ่นที่ 101ถึง150 นะ แล้วก็เลือกกลิ่นที่ 133 Another 13 ได้เลยนะครับ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่